สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง YouTube AnyMimie คลิปนี้มาชวนถักเสื้อแขนกุดต่อดอกหกเหลี่ยมกันค่ะ เสื้อผืนนี้มีถักผสมระหว่างด้าย summer เส้น สิบหก กับไหมเย็บผ้านะคะ แต่เพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามอุปกรณ์ที่มีแล้วก็หาได้ได้เลยนะคะ ขนาดตัวเสื้อรอบอกอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็น้ำหนักเสื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับขนาดให้ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ปรับความสั้นความยาวของตัวเสื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้กันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในคลิปนี้นะคะ มีใช้ด้ายถักเส้น สิบหก นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ถักคู่กับด้ายเย็บผ้านะคะ เป็นแบบนี้เนาะ มีกรอรวมที่ สาม เส้นนะคะ ใช้ประมาณ สาม หลอด กรอรวมออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถักคู่กัน แล้วก็ใช้เข็ม crochet นะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ มิลค่ะ อุปกรณ์อื่นก็มีสายวัดแล้วก็กรรไกรค่ะ เราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ คลิปที่หนึ่งเราจะเริ่มถักตัวเสื้อกันก่อนนะคะ โดยที่เราจะถักตัวเสื้อให้ได้ขนาดรอบอกตามที่เราต้องการแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะคล้องไหมกับนิ้วมือแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมลอดออกมาแบบนี้โซ่หนึ่งเสร็จแล้วเราจะถักโซ่สามนะคะ ต่อขึ้นไปเลยนะคะ โซ่ตรงนี้จะเป็นสีโซ่เนาะ เสร็จแล้วนะคะ ถัก F ค่ะ ลงไปในช่องเลย โซ่หนึ่งกั้น ถัก F ลงไปในช่องเหมือนเดิม โซ่หนึ่งกั้น เราจะถัก F นะคะ สลับกับโซ่หนึ่งให้ได้ทั้งหมดที่ สิบสอง หลักนะคะ ให้ได้ F ทั้งหมดที่ สิบสอง หลักค่ะ สิบสอง หลักเราจะนับรวมหลักโซ่ สี่โซ่ที่เราขึ้นเป็นหลักแรกด้วยนะคะ พอครบ สิบสอง หลักแล้วนะคะ เราจะดึงปลายไหมตรงนี้นะคะ ให้ห่วงแน่นเลย พอห่วงชิดกันแล้วนะคะ เราจะถัก C กับหลักโซ่หลักที่สาม เราขึ้นไว้ทั้งหมดที่สี่โซ่นะคะ เราจะแทงลงไปหลักที่สาม เกี่ยวลอดออกมาแบบนี้เลยนะคะ จบแถวที่หนึ่งนะคะ เราจะมีหลักทั้งหมดที่ สิบสอง หลักนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่สอง เราจะถัก C ไปก่อนนะคะ หนึ่งครั้งลงในช่องแรกตรงนี้เลย โซ่สองค่ะ เสร็จแล้วเราจะถักรวบนะคะ กับหลัก F อีกสองหลัก ถักลงไปในหลักเดิมเลยนะคะ ลงไปในช่องเดิมแบบนี้เลย มีสามห่วงแบบนี้นะคะ ปลดทั้งหมด โซ่ห้าค่ะ เราจะถัก F นะคะ แบบรวบห่วงสามหลักเข้าด้วยกันนะคะ หนึ่งนะคะ ปลดครั้งเดียว ถัก F ต่ออีกนะคะ สอง สาม พอได้สามหลักแบบนี้ ปลดทั้งหมด โซ่ห้ากั้นเหมือนเดิม ถัก F นะคะ รวบกันสามหลัก โซ่ห้า ถักรวบนะคะ แทงลงไประหว่างหลัก F แบบนี้เลยนะคะ โซ่ห้ากั้น ถักเหมือนเดิมนะคะ วนไปทุกช่องจนจบแถวเลยนะคะ พอจบแถวที่สอง เราจะมีหลัก F ที่เราถักรวบแบบนี้นะคะ ทั้งหมดที่ สิบสอง หลักค่ะ ถักให้ครบเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาครบ สิบสอง หลักแล้วนะคะ ถักโซ่ห้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะถัก C นะคะ ลงบนหลักตรงนี้เลยนะคะ หลักที่เราถักรวบ เสร็จแล้วเราจะถัก C ไปอีกสองหลักนะคะ เพื่อให้แถวที่สามของเราเริ่มตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ของโซ่ห้าในแถวที่สอง พอได้แบบนี้นะคะ โซ่หกค่ะ ถัก X ลงช่องถัดไป แถวที่สามเราจะถักโซ่หกแล้วก็ถัก X นะคะ ไปจนวนรอบเลยค่ะ ถักต่อไปให้วนรอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันแถวที่สี่ค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบแล้วนะคะ เราก็จะถัก C นะคะ ลงกลางหลักตรงนี้เลยนะคะ แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาได้เลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะถัก C ไปอีกสามหลักก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะคะ เพื่อเริ่มแถวที่สี่ตรงกลางหลักเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราจะถักโซ่ห้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะถัก ห้า เอฟ ลงในช่องถัดไปตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วโซ่ห้าค่ะ ถัก ห้า เอฟ ลงช่องเดิม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่ห้า ถัก X ลงช่องถัดไป โซ่ห้า เสร็จแล้วก็ ห้า เอฟ ในช่องถัดไป ห้า เอฟ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ นะคะ ในช่องตรงนี้ที่เราจะถัก พอได้แบบนี้แล้วนะคะ โซ่ ห้า x แล้วก็โซ่ ห้า ลงช่องถัดไป แถวที่สี่นะคะ เราก็จะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวนะคะ หลังจากที่เราถักโซ่ ห้า x โซ่ ห้า เราก็จะถัก ห้า เอฟ โซ่ ห้า ห้า เอฟ ลงในช่องตรงนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่ ห้า x โซ่ ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ โซ่ ห้า ห้า เอฟ แบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถว พอจบแถวที่สี่ เราจะมีช่องแบบนี้นะคะ ทั้งหมดที่ หก ช่องนะคะ ถักให้จบแถวเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักมาจนวนรอบแล้วนะคะ เราถักโซ่ห้าเนาะ เราก็จะถัก C นะคะ ลงหลักแรกตรงนี้เลยที่เราถักมาตอนต้นแถวนะคะ โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานตัดไปใหม่ได้เลยนะคะ พอถักเสร็จแล้วชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาคำนวณจำนวนดอกนะคะ หรือจำนวนชิ้นงานตรงนี้นะคะ ให้พอดีกับขนาดตัวของเราค่ะ พอเราถักชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาวัดขนาดนะคะ เพื่อคำนวณจำนวนชิ้นงานทั้งหมดที่เราจะใช้นะคะ เพื่อให้ได้ขนาดรอบอกที่เราต้องการนะคะ ของมีความกว้างต่อหนึ่งชิ้นงานตรงนี้อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะคะ เรามาคำนวณกันเนาะ ในหนึ่งชิ้นงานนะคะ กว้างที่ สามจุดเจ็ดห้า นิ้ว ถ้าไม่อยากได้รอบอกที่ สามสิบ นิ้วนะคะ ก็คือเอา สามสิบ หารด้วย สามจุดเจ็ดห้า นะคะ สามสิบ หาร สามจุดเจ็ดห้า เท่ากับ แปด ดอกนะคะ แปด ดอกพอดีเลย เท่ากับ แปด นะคะ นี่จะถักทั้งหมดที่ แปด ดอกนะคะ ก็คือรอบตัวมีเนาะข้างหน้า สี่ ชิ้น ข้างหลัง สี่ ชิ้นนะคะ ของเพื่อนๆคำนวณให้ได้ตัวเลขแบบนี้ก่อนนะคะ ตัวเลขที่ได้จะเป็นเลขคู่นะคะ ถ้าได้เป็น แปดจุดสี่ แปดจุดห้า เพื่อนๆสามารถถักที่ แปด ได้นะคะ แต่ถ้าได้เป็น เก้า นะคะ ก็อาจจะปัดขึ้นไปให้เป็น สิบ ดอกเนาะ เสื้อเราจะได้ไม่แน่นเกินไปนะคะ ดูความยืดหยุ่นของไหมเราด้วยนะคะ ถ้าไหมเราสามารถยืดได้ก็สามารถถักที่ แปด ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวใหญ่หน่อยก็ถักที่ สิบ หรือว่าเพิ่มขึ้นไปตามขนาดตัวที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ พอเราคำนวณจำนวนดอกออกมาแบบนี้แล้ว ต่อไปเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อดอกกันค่ะ แพทเทิร์นการต่อดอกเราจะถักเต็มดอกแค่ชิ้นที่หนึ่งชิ้นเดียวนะคะ แบบนี้เนาะ ตั้งแต่ชิ้นที่สองเป็นต้นไปเราจะถักให้ถึงแถวสุดท้ายก่อนนะคะ แล้วเราจะทำการเชื่อมเนาะ วิธีการเชื่อมนะคะ เราจะเชื่อมตรงจุดที่เป็นหลัก ห้า เอฟ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ นะคะ เราจะเชื่อมช่องแบบนี้เนาะ ให้เพื่อนๆถักมาก่อนประมาณ สองถึงสาม ช่องก็ได้นะคะ ของมีถักมาแล้วที่ สาม ช่องเนาะ พอช่องที่สี่ ถัก ห้า เอฟ ก่อนนะคะ โซ่ห้า เราจะถักแค่โซ่สอง ตรงที่เราจะเชื่อมนะคะ โซ่ห้า เราจะถักโซ่สอง เสร็จแล้วเราหยิบฝั่งตรงนี้ขึ้นมาเราจะเชื่อมช่องที่เป็น ห้า เอฟ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ เหมือนกันนะคะ เชื่อมจากด้านหลัง แทงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X X ตรงนี้เราจะนับเป็นโซ่ที่สามนะคะ โซ่ที่สี่ โซ่ที่ห้า เราก็จะได้จำนวนโซ่ที่เท่ากันนะคะ ตรงนี้ก็ห้าโซ่ ตรงนี้ห้าโซ่แล้วนะคะ เสร็จแล้วกลับมาถักตามแพทเทิร์นเหมือนเดิม ตรงนี้มี ห้า เอฟ แล้ว ถัก ห้า เอฟ อีกหนึ่งครั้ง พอได้ ห้า เอฟ นะคะ ถักโซ่สอง หยิบชิ้นงานฝั่งนี้ขึ้นมาแล้วถัก X นะคะ โซ่สอง ถัก X แล้วก็โซ่สอง ถัก X อีกหนึ่งครั้งลงช่องตรงนี้นะคะ โซ่สอง เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องตรงนี้เราถัก X ลงไปแล้ว ช่องนี้ก็คือ ห้า เอฟ นะคะ เสร็จแล้วโซ่สอง เชื่อมกับมุมตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง เราจะเชื่อมที่สองมุมนะคะ โซ่สองเหมือนเดิม แล้วก็ถัก ห้า เอฟ ค่ะ ลงช่องเดิม จุดที่เราเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเชื่อมที่สองมุมนะคะ ก็คือมุมตรงนี้กับตรงนี้นะคะ พอครบสองมุมแล้ว เราก็จะถักตามแพทเทิร์นปกติให้จบแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือโซ่ ห้า x แล้วก็โซ่ห้า ห้า เอฟ นะคะ โซ่ห้า แล้วก็ ห้า เอฟ ช่องสุดท้ายตรงนี้โซ่ห้าเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะถักสี่นะคะ โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานตัดไปใหม่ได้เลย ชิ้นงานที่เราเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เราต่อระหว่างดอกกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อระหว่างแถวนะคะ การเชื่อมต่อดอกระหว่างแถวเราจะต่อตั้งแต่มุมตรงนี้นะคะ เชื่อมตรงนี้มาถึงแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีสามมุมเนาะที่เราจะเชื่อมนะคะ ถัก ห้า เอฟ ให้เสร็จก่อนเหมือนเดิมเลย โซ่สองค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วหยิบชิ้นตรงนี้ขึ้นมา X นะคะ โซ่สอง เสร็จแล้วถัก ห้า เอฟ ลงในช่องเดิมหนึ่งครั้ง โซ่สอง แล้วก็เชื่อมนะคะ โซ่สอง X เราจะถักโซ่สองแล้วก็เชื่อมแบบนี้นะคะ ไปให้ครบสามมุมเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเชื่อมกับมุมตรงนี้เลยนะคะ แทงไปตรงกึ่งกลางเลย เกี่ยวขึ้นมา โซ่สอง โซ่สอง พอเราเชื่อมเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มุมที่เราเชื่อมนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม เนาะ พอครบสามมุมแล้วนะคะ เราก็จะถักตามแพทเทิร์นให้จบแถวเลย โซ่หนึ่งเพื่อล็อกงานแล้วตัดไปใหม่ได้เลยนะคะ วิธีการเชื่อมต่อระหว่างแถวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อให้เสร็จจนได้ขนาดรอบตัวของเราเลยนะคะ ประมาณสักสองแถวเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ตอนนี้มีถักตัวเสื้อมาได้ที่สองแถวแล้วนะคะ ก็คือแถวที่หนึ่งแล้วก็แถวที่สองเนาะ ความยาวของตัวเสื้อเราจะพอเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปที่สอง เราไปถักชิ้นงานด้านบนตัวเสื้อนะคะ แบ่งเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไปต่อกันคลิปที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ